สวัสดีค่ะทุกท่านมาเจอกันอีกแล้วนะคะในอาวิดีโอถามตอบนะคะเอาวันนี้เปลี่ยนหัวข้อบ้างนะคะอยู่กับ Joomla มาพอสมควรเนาะอยู่กับ WordPress มาพอสมควร วันนี้ก็มาถามตอบในคำถามของ Magento บ้างนะคะนะคะอ่านะคะโดยมีคำถามเข้ามาแล้วอาจารย์ก็เพิ่งจะสอน Magento จบพอดีเลยนะคะเมื่อสองสามวันที่แล้วเครื่องก็ยังไม่ได้ uninstall นะคะ ก็เลยขออนุญาตมาสอบถามสำหรับท่านที่อาจจะลืมไปแล้วหรือว่ามาใช้ Magento ในเวอร์ชันที่ต้องใช้คู่กับ Elasticsearch นะคะคู่กับ Elasticsearch แล้วก็ install ในเครื่อง localhost ของตัวเองนะคะแล้วก็วิธีการติดตั้ง Elasticsearch แล้วก็ path นะคะนะขออนุญาต เปิดตัว Elasticsearch ขึ้นมานะคะ ซึ่งเวลาเราดาวน์โหลดมาค่ะเขาก็จะเป็น zip ไฟล์แบบนี้นะคะ แล้วเราก็แตก zip ไฟล์เข้าไปนะคะถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในเนี่ยให้เจอชั้นที่ชื่อว่า bin นะคะ ให้เจอชั้นที่ชื่อว่า bin ถ้าชั้นเนี้ยถูกต้องแล้วถอยมานะคะ ก็ปุ๊บแล้วมาวางตรงนี้ อันนี้ขออนุญาตประหยัดเวลาเลยนะคะก็เลยวางเอาไว้เลยนะคะปุ๊บเราก็จะได้มาเนี่ยค่ะ ชั้นที่ข้างในเป็น bin ก็มาวางเลยหรือแตกมาตรงนี้เลยโดยชั้นที่เอามาวางหรือ path ที่เอา Elasticsearch มาวางนะคะ Elasticsearch นะคะขออนุญาตนะคะ มาวางเนี่ยให้สังเกตว่าอยู่ในชั้นของ htdocs นะคะหรือถ้าท่านไหนใช้ตัวอื่นนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในชั้น root นะคะ คือชั้นเดียวกันกับโฟลเดอร์เว็บ Magento ในที่นี้เป็น Magento สองจุดสี่ นะคะก็จะเก็บไฟล์ Magento ไว้ตรงนี้นะคะก็จะมีโฟลเดอร์เว็บ Magento ของเราอยู่อย่างนี้มีแอปโค้ดมี bin อะไรพวกนี้นะคะเป็น Magento ของเรา วาง Elasticsearch ไว้ใน htdocs ใน path เดียวกันกับโฟลเดอร์เว็บ Magento ของเรา หลังจากนั้นวิธีการติดตั้งนะคะหรือ install Elasticsearch นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปด้านในของเขาหรือเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์เขา จะเห็นโฟลเดอร์ย่อยที่ชื่อว่า bin เปิดเข้าไปใน bin อีกนะคะ ค่ะแล้วก็คลิกขวาที่ตัว Elasticsearch คลิกขวาที่ตัว Elasticsearch ตัวที่เป็น bat file คลิกขวาที่ Elasticsearch ที่เป็น bat file นะคะอันนี้เป็นเวอร์ชันที่รองรับ Magento สองจุดสี่จุดหนึ่ง นะคะอาจจะปีนี้ไม่เกี่ยวกับปีของเรานะเราอยู่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคนนะคะเพราะว่า Magento เวอร์ชันใหม่ๆไม่ได้ใช้ Elasticsearch แล้วพอดีอาจารย์มีอยู่เวอร์ชันนี้อยู่ในเครื่องนะคะเราก็ทำการคลิกขวานะคะแล้วก็ run as admin นะคะ administrator นะคะอย่าดับเบิลคลิกเฉยๆนะคะต้องตัวที่สองที่เป็น Elasticsearch เป็น bat file นะคะคลิกขวา run as administrator แล้วก็คลิกซ้ายนะคะแล้วก็ปล่อยให้เขา run นะคะ ปล่อยให้เขารัน ขออนุญาตย่อหน้าต่างนิดนึงค่ะ ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะนะ ไม่ต้องทำอะไร รอให้ Elasticsearch เนี่ยรันจนเสร็จนะคะ รอให้ Elasticsearch รันจนเสร็จ นะคะ รันตึ๊ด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 ไปจนเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้น path Elasticsearch นะคะ อยู่ที่ที่เดียวกันกับที่เก็บโฟลเดอร์เว็บ Magento ของเรา ในเวอร์ชันที่ต้องจำเป็นใช้ Elasticsearch อยู่ นะคะ โดยปกติก็จะเก็บไว้ใน htdocs นะคะ ชั้นเดียวกัน แล้วก็รันปล่อยเขาไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาทำงานเสร็จของเขาเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนในระหว่างนี้ ระหว่างรอแป๊บหนึ่งนะคะ Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ถามได้นะคะนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ให้เขาหยุดนิ่งนะคะ อย่าเพิ่งรีบปิดเขา ถ้าปิดเขาจะเป็นการ terminate หรือว่าทำให้เขายังทำงานไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวรอนานนิดนึงนะคะ แต่ไม่มากค่ะนะคะ ถ้าเครื่องสเปคแรงๆนิดนึงนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เมื่อให้เขาหยุดนิ่งไปเองค่ะ ถ้าเราอยากจะชัวร์ว่า Elasticsearch เนี่ยติดตั้งใน localhost ของเรา หรือในเครื่อง โน้ตบุ๊ก พี ซี เราเนี่ยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ในที่นี้ขออนุญาตใช้เป็น Chrome นะคะ เปิดเบราว์เซอร์เราขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรง Chrome เนี่ยค่ะ ก็ ขออนุญาต ต้องเปิดตัว localhost XAMPP ให้ start ก่อนนะคะ เปิดต้องเปิด localhost start start service ก่อนนะคะ เมื่อ localhost start เรียบร้อยก็พิมพ์ localhost นะคะ แล้วก็ port เก้าสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็ enter เมื่อติดตั้ง Elasticsearch เรียบร้อย localhost ในเครื่องเรา start เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็น ข้อความ confirm นะคะว่า Elasticsearch เราเรียบร้อยจนมาถึงบรรทัดนี้ค่ะ tag line you know for search บรรทัดนี้เป็นอันว่าเรียบร้อย แล้วก็จะมีพวก ไอ ดี มีอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นทวนนะ Elasticsearch ติดตั้งในโฟลเดอร์เดียวกันกับ โฟลเดอร์เว็บของเราอยู่ใน htdocs นะคะ ไม่ต้องเข้าไปข้างใน แล้วก็ start เขาที่พอร์ต เก้าพันสองร้อย เก้าสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ localhost colon เก้าสองศูนย์ศูนย์ โอเค วันนี้ตอบคำถาม Magento และ Elasticsearch เรียบร้อย แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป อันนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หรือว่ามาเจอกันในคลาส Magento ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า วิดีโอนี้อาจจะช่วงท้ายปีนิดนึง เพราะฉะนั้นฝาก Happy New Year เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year สำหรับท่านที่ทำเว็บ ซี เอ็ม เอส และ Magento ทุกท่าน WordPress Joomla ขอให้มีความสุขเยอะๆนะคะ Error น้อยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ